ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้พี่วาดมาอยู่ที่จันทบุรีแล้วนะคะ ตอนนี้ที่พี่วาดนั่งอยู่นี่ก็เป็นรีสอร์ท ในตัวเมืองจังหวัดจันทบุรีเนาะ เดี๋ยวคืนนี้พี่วาดจะไปฟัง พระสวด คือพี่วาดมางานศพเนาะ เดี๋ยวคืนนี้เราจะไปฟังพระสวด ก็เดี๋ยวจะออกไปสักประมาณ สักห้าโมงเย็น เดี๋ยวจะไปเลาะๆดูในตัวเมืองจันทบุรีด้วย ซึ่งพี่วาดเคยมาครั้งหนึ่งเมื่อเมื่อปลายเดือนที่แล้วเนาะ พี่วาดมากับแฟนมา เอ่อเลือกตั้ง อบจ อบจ นายกเทศบาล อ่า พอดีพี่วาดมา แต่ตอนนั้นมารีบด่วนๆ ไม่ได้มีโอกาสได้มาเที่ยวพอดี วันนี้ งานศพที่ตั้งบำเพ็ญกุศล สวดพระอภิธรรมคืนนี้ก็อยู่ในตัวเมือง ใกล้ๆกับตลาดเห็นแฟนพี่วาดว่าเนาะ เดี๋ยวพี่วาดก็ จะไป แต่ตอนนี้พี่วาดพักอยู่ที่รีสอร์ท รีสอร์ทที่พี่วาดพัก คืน คืนละห้าร้อยเก้าสิบบาท ซึ่งไม่มีอาหารเช้านะ อันนี้ค่ะ อันนี้ด้านหลังก็ ด้านหลังก็จะเป็น ด้านหลังพี่วาดก็จะเป็น อะไรเนี่ย ของ ฝั่งนู้นก็จะเป็นห้องพัก รอบๆนี้ก็ รอบๆนี้ก็จะเป็นห้องพักเนาะ อืม นี่ ตอนนี้พี่วาดมาอยู่หลังห้องเนาะ หลังห้องนะคะ เพราะว่าตอนนี้ คุณสามีนอนพักผ่อนอยู่ เราเดินทางมาตั้งแต่ตีห้า อันนี้ เป็นหลังห้อง เดี๋ยวพี่วาดจะให้ไปดู ส่วนอันนี้ก็จะเป็นบ่อแล้วนั่นก็จะเป็นห้องพักเนาะ ห้องพัก นี่ค่ะ บรรยากาศดี บรรยากาศดีแต่ว่าพี่วาดขอตินิดนึงคือห้องกว้างขวางดี แต่สิ่งที่พี่วาดขอติก็คือ เอ่อ ผ้า ผ้าที่ปูห้องไม่ค่อยสะอาดสักเท่าไหร่เนาะ ผ้า ผ้าห่มมีกลิ่นเหม็นอับ เนาะ พี่วาดติเท่านี้เนาะ เดี๋ยว พี่วาดจะพาเข้าไปดูในห้องค่ะ ตรงนู้นส่วนที่เราเห็นก็จะเป็นทางเข้าเนาะ ก็มีรถมา รถมาเรื่อยๆเนาะ มีคนมาพักเยอะพอสมควรเนาะ อืม อันนี้พอจอด อัน อันนี้ไม่ใช่รถพี่วาดนะ พี่วาดขี่มอเตอร์ไซค์มา ไม่แน่ใจว่า เขามางานศพด้วยหรือเปล่าเนาะ